วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีโอกาสมาแสดงธรรมที่จังหวัดสกลนคร ก่อนที่จะไปแสดงธรรมในช่วงภาคค่ำ ก็ถือโอกาสมากราบ พระมงคลมุจลินท์ที่วัดถ้ำพวง ภายในวิหาร พระมงคลมุจลินท์ กว้างขวางสะอาดสะอ้าน พระมงคลมุจลินท์อยู่ที่วัดถ้ำพวง อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร ภายในวิหารมีพญามุจลินท์องค์ใหญ่ มีทั้งหมดเจ็ดเศียร บรรยากาศภายในเย็นสบาย เมื่อกี้ก็ได้มาสวดมนต์ เจริญจิตตภาวนา แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งพญามุจลินนาคราชนั้นถือว่าเป็นพญานาคที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มีความเคารพศรัทธาในพระพุทธเจ้า หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมใหม่ๆ ทรงประทับนั่ง ขณะนั้นก็มีพวกลมพวกฝนหล่นลงมาจากฟากฟ้า ด้วยความศรัทธาเลื่อมใสของพญามุจลินนาคราช ก็ได้มาแผ่พังพาน ป้องกันฝนลมต้องพระวรากายของพุทธองค์ จึงทำให้เกิดปางนาคปก ก็มีประชาชนเข้ามากราบ อยู่ตลอดเวลานะ เมื่อกี้ก็เพิ่งออกไปมีขนาดหน้าตัก พระพุทธรูปมงคลมุจลินมีหน้าตักประมาณห้าเมตร ขนาดหน้าตักห้าเมตร หน้าองค์พระก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ให้สักการะบูชา รูปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ส่วนนี้ก็จะเป็นประวัติโดยย่อ พระคุณเจ้าพระนรสีห์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ ที่มา ปฏิบัติธรรมถ้ำแห่งนี้ โดย มีประวัติว่า ขอย้อนอดีตอันยาวนานที่ผ่านมา ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม พระคุณเจ้าหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านได้เดินธุดงค์มาปฏิบัติธรรมที่ถ้ำพวง พอจิตเป็นสมาธิปรากฏว่า ได้สัมผัสพระคุณเจ้า พระนรสีห์ที่ท่านได้มาปฏิบัติธรรมและนิพพานที่นี่ ดังนั้นพระคุณเจ้าหลวงปู่มั่น จึงได้บอกลูกหลาน เมื่อเข้าใกล้ถ้ำพวง ขอให้พากันแสดงความเคารพ และได้เล่า ลือสืบกันมา สายครูบาอาจารย์พระกรรมฐานจนถึงปัจจุบัน ต่อมาประมาณปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีคณะพระอาจารย์สุพจน์ปมุโท ได้พากันไปภาวนาอยู่ที่เจดีย์ศรีมหาโพธิ์ วัดถ้ำพวง และได้ขอพระธาตุของพระคุณเจ้าพระนรสีห์ และได้มีพญานาคนำมามอบให้สิบสามองค์ ต่อมานางสาวสุทธิภากาญจนจารี ได้นำพระอบเงินรุ่นใหญ่ มีลวดลายสวยงามมาถวายสองอัน เมื่อเปิดดูก็มีพระธาตุพระคุณเจ้า พระนรสีห์อยู่ภายใน ทั้งสองพระอบประมาณพระอบละร้อยกว่าองค์ และได้นำมาประดิษฐานไว้ที่เจดีย์หลวงปู่วันอุตโม วัด ถ้ำอภัยดำรงธรรม ส่วนหนึ่งได้บรรจุไว้ภายในรูปเหมือน ของพระคุณเจ้าพระนรสีห์ พระคุณเจ้าพระนรสีห์ท่าน เป็นพระอรหันต์ สมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะองค์กร ท่านเป็นคนประเทศอินเดีย ท่านเดินธุดงค์มา เมื่อถึงถ้ำพวงก็ได้พักปฏิบัติธรรม และท่านก็ได้นิพพานในถ้ำนี้ ในท่านั่ง ตรงแท่นประดิษฐานอยู่ณที่นี้ นี่ ตรงนี้คือ ที่ หลวงปู่พระนรสีห์ใช้บำเพ็ญภาวนา